กินข้าวอิ่มแล้ว พาย่าออกมาย่อย เดินยืดแข้งยืดขาหน่อย มันสวยมาก มันจะขาวก็ไม่ขาว จะชมพูก็ไม่ชมพู อีกอย่างหนึ่งที่ญี่ปุ่นนะสังเกตได้ว่าเขาจะไม่จอดรถหน้าบ้านกันนะคะ ทำไมเขาถึงไม่จอดรถหน้าบ้านกันเนาะ ไก่ตะไคร้เราก็นี่เลย ไก่ทอดเหลืองๆอร่อยอร่อย
な。
นี่ไก่ของแม่บักเรียว
それも見たい。
กินคนเดียวไม่มีใครแย่ง
ああ。
<laughs> พอบางจะชิมไก่แม่บักเรียว
まだもう開いてないでしょ。
เอ๊ะなんで
ねバヨマ
おはようございます。
バナナでございます。
バナナございます。วันนี้เดียวจัง ตื่นเช้ามาทำพิซซ่าให้คุณย่าทาน
飛んできた。
できた上手。
見て、ピザ。
これはのっけないの？
ああ、いるかい。
これ髪の毛ね。
ちょっと待って、ちょっとスペースが。
え、お顔もあるの？
そうだよ、顔もある。ちょっと一回置いて、あ、いいや、まあいいや。
ทำเป็นหน้า
あ、ちょっと落とさないように、慎重に。顔を崩さないように、顔が。でもさ、ピザ焼いたらさ、チーズがとろけてさ、顔なくなっちゃうんでしょ。お父さん、急ぎ、あと30分しかない。
เดี๋ยวมากึง
どこがお口？
すごい
鼻、目、髪の毛。
すごい見せてเขาทำพิซซ่าให้ย่า บอกมีปาก มีจมูก มีตา มีผมด้วย เขาไว้
終わったら何言ってんの？
น่ากินมาก โออิชิโซ痛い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 
あ
痛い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 ข้างบนทันเตย痛いよวาจังชีสเยอะมาก
痛い。
ชีสแบบเยิ้มๆว้าวโออิชิโซ
うん。うん、おいしい。
おいしい。
うん。
揺らすな。
でまあ、おばちゃんおいしいわ。すごい。チーズはすごい。柔らかい。
うん。
おいしいね。ฝีมือหลานกับฝีมือลูกชาย
りょうちゃん、おいしいよ。
มา
ありがとう。
มาคุงอาริกาโตเลย ให้อาหารจี้สั่งหน่อยこっちでよこっちよほれほれはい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 お腹すいたお腹すいたわ。
サギあん
よし、食べた。
食べた
食べた。
จิ้งจกน้อย
えい。
ปกติแล้วญี่ปุ่นไม่มีจิ้งจกแบบนี้นะแม่ก็คิดว่ามันติดกระเป๋าเดินทางเรามาหรือเปล่า
えさあ、食べろ、そにゃろ、そにゃろ、痛みよ。
กินข้าวอิ่มแล้ว พาย่าออกมาย่อย เดินยืดแข้งยืดขาหน่อย มีท่านผู้ชมถามแม่บักเตียมาว่า ที่แบบสีแดงๆนี่คืออะไร สีแดงๆนี้ก็คือ เสาโทริใช่ไหมคะ ก็เหมือนที่เราเห็นกัน ตามศาลเจ้า อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าเล็กๆนะคะ เป็นศาลเจ้าเล็กๆ ถ้าเกิดเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นแบบ ศาลพระภูมิอะไรประมาณเนี้ย
なんか、
เหมือนทำไว้ให้แบบ เขาเรียกว่า
うん。
เทพเจ้าเหรอ เทพเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ก็เหมือนศาลพระภูมิบ้านเรานั่นแหละ ต้นไผ่สวยมาก ดอกอาจิไซที่เราเห็นตอนนั้นมันยังไม่บานใช่ไหมนี่มันบานแล้วมันสวยมาก มันเป็นสีแบบ สวย มันสวยมาก มันจะขาวก็ไม่ขาวจะชมพูก็ไม่ชมพู คุณย่าบอกว่าดอกไม้สีแดง มันไม่ใช่ดอกไม้มันเป็นใบไม้ทุกท่าน ยอดใบไม้เกิดใหม่มันเป็นสีแดง
うん。
อพาร์ตกะ ทำอพาร์ตเมนต์
そうだね、大きいから。
ทำอพาร์ตเมนต์ให้เช่า ก็เป็นเหมือนกับเป็นทาวน์เฮาส์ทุกท่าน แต่ลักษณะอย่างนี้นะ ญี่ปุ่นเขาจะไม่เรียกว่าทาวน์เฮาส์เขาจะเรียกว่า อพาร์ตโตะก็คือทำไว้ให้เช่าอะนะ ไม่ได้ทำเป็นบ้าน เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ พาคุณย่าออกมาเดินทีไรนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณย่าจะผายลมเยอะ เพราะว่าเหมือนกับเวลาเดินแล้วลำไส้มันทำงานอะ บางทีก็ต้องแบบรีบไปเข้าห้องน้ำ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณย่าก็ยังคิดว่าตัวเองไม่ได้ใส่ผ้าอ้อม เวลาปวดหนักปวดเบาก็จะแบบไม่ยอม ไอ้นี่ ต้องไปที่บ้านแล้วสรุปพอไปถึงบ้านปุ๊บถอดมันก็แบบ ไม่ทัน มันก็จะต้องเก็บต้องล้างกัน เป็นวัด คำว่าวัดกับคำว่าศาลเจ้า มันต่างกันยังไง ก็คือ คำว่าวัดนี่ก็คือจะต้องมีพระ อยู่ใช่ไหม เขาก็จะเรียกว่า คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าโอเตระ โอเทระ ถ้าเกิดว่าเป็นศาลเจ้าก็จะเป็นจินจะ เป็นศาลเจ้าก็คือจะไม่มีพระอยู่ เป็นเวลาเอาไว้แบบทำประกอบพิธีต่างๆอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งที่ญี่ปุ่นนะสังเกตได้ว่าเขาจะไม่จอดรถหน้าบ้านกันนะคะ ทำไมเขาถึงไม่จอดรถหน้าบ้านกันเนาะ ก็เพราะว่าเขาก็รู้ว่าสิทธิของเขามีแค่ไหนคนญี่ปุ่นนะเนาะในเรื่องของสิทธิ เขาก็จะไม่ละเมิดสิทธิของคนอื่นน่ะ ถามว่าที่หน้าบ้านไม่ใช่ที่บ้านเราหรออะไรเงี้ย ที่หน้าบ้านไม่ใช่ที่บ้านเราทุกท่าน ที่หน้าบ้านนี่ก็เป็นที่ของรัฐ เป็นพื้นที่ของรัฐ บ้านตัวเองก็มีอยู่แค่พื้นที่ของตัวเอง แต่ว่า เพื่อนบ้านก็โดยรู้กันว่าจะไปจอดหน้าบ้านเขาอะไร สมมติว่ามีญาติมาอะไรเงี้ย มาขอจอดอะไรก็ต้องขอ คนที่เป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละ ไม่ต้องไปขอรัฐ <laughs> แต่เขาจะไม่จอด รถ ล้ำออกมาในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ของตัวเอง ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แม่บักเดียวชอบ คนญี่ปุ่น เรื่องของการจอดรถนี่แหละ นะก็จะมีเป็นล็อก อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม เขาก็จะต้องมี นี่ที่จอดรถ ไว้ให้ เวลาไปซื้อรถก็ จะต้องมี เขาเรียกว่าที่จอดรถกำกับไปให้เขาดูด้วย ไม่งั้นก็ซื้อไม่ได้นะทุกท่าน ไม่มีที่จอดก็ห้ามซื้อ อย่างถ้าเกิดว่าเราอยู่อพาร์ตเมนต์เนี้ยเราก็ต้องให้เจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาออกเอกสารยืนยันว่ามีที่จอดรถให้อะไรเงี้ย บ้านสีขาวหลังนี้สวยมากเลย หลังใหญ่มาก เป็นอีกสไตล์หนึ่งของคนญี่ปุ่นอะเนาะ เป็นบ้านที่น่ารักมากๆเลย ซูจิยะ ซูจิยะ จะสังเกตได้ว่า เนี่ยแหละวันหยุดถ้าเกิดไม่ใช่เทศกาลไปไหนเขาก็จะอยู่บ้านกัน รถก็จะจอดอยู่ นู่นแหละตกเย็นก็พากันออกไปกินข้าวนอกบ้านบ้าง คนญี่ปุ่น ชอบอันนี้ก็ชอบไปรษณีย์ มีรถอย่างเงี้ย รถเก่าๆอย่างเงี้ย ไปรษณีย์ รถเก่าๆก็ไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันยังใช้ได้นะ แท็กซี่เก่าๆ แต่ว่าสภาพต้องดูดีนะ นะด้วยแบบสภาพภูมิประเทศของเขาอะเนาะ เขาก็จะมีที่ราบลุ่มเหมือนบ้านเราน้อยหน่อย ก็จะมีที่แบบ ลุ่มๆเนินๆ เหมือนหนังการ์ตูนเลย ตอนดูโดเรมอนนะ มันก็จะมีบ้านแบบ อยู่บนเนินบ้างอะไรเงี้ย ไคลันบ้าง เป็นเหมือนกับหนังสือเวียนของหมู่บ้าน あ、これはすごい。 <laughs> これはすごい。 <laughs> ชันมากตรงนี้ ชันมาก ต้องเดินด้วยกันเพราะว่ามันชัน ต้องรีบกลับแหละ อยากจะทอยเล็ตแหละ จะเข้าห้องน้ำแหละ え、できた？自転車はすごい。楽しみ。何？
ギターでした。
すごい。楽しみ。はいはい、頑張れ。あ、すごい、すごい。
あ、そこうちは。
できた。自転車。กลับมาถึงบ้านแล้ว ร้อนมากทุกท่าน โอเคค่ะ หิวมากแล้วไม่รู้ก็จะทำไก่ตะไคร้กิน เขาเรียกว่าอะไรอะไก่แบบไก่นึ่งสมุนไพรอะไรเงี้ย ส่วนคนญี่ปุ่นเขาก็จะทำเป็นราเมงกิน มาทำกันเถอะค่ะ หิวมาก สมุนไพรของเราก็มีไม่มากนะคะ ก็มีแค่ตะไคร้ รากผักชี แล้วก็พริก ใบมะกรูด กระเทียมมีอยู่2กลีบเล็กๆ เนี่ย น่าสงสาร มีแค่นี้เลยค่ะ น้ำปลาหมด ความหิวนะมันก็ทำให้เราลืมอะไรไปหลายอย่างค่ะ ลืมกดอัดวิดีโอ พูดก็จะไม่เป็นแล้วพ่อหิวมาก ก็ไปนึ่งนะคะ นี่เลยนึ่งให้มันเปื่อยๆเลย ไก่ตะไคร้เราก็นี่เลย ไก่สมุนไพรของเราใกล้จะได้แล้ว ไก่ทอดเหลืองๆอร่อยอร่อย ไก่ทอดของเรา นี่ไก่นึ่งสมุนไพรของเราได้แล้ว นี่ไก่นึ่งสมุนไพรของเรา มันอาจจะดูแห้งๆนะคะ แต่ว่า นี่จะบอกว่าแม่เรียวมีน้ำซุป เรามีน้ำซุปนี่ อันนี้คือสามารถเอาไปซดเป็นซุปได้ แล้วก็นี่ เอามาราดให้มันฉ่ำๆเอาน้ำซุปมาราดให้มันฉ่ำๆ ไก่สมุนไพรของเรา มิโซะซุปของคุณย่า อันนี้ก็คือซาเกะใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรอะแซลมอนย่าง คือทำไก่ย่างคุณย่าเขาไม่ค่อยกินไง คืออันนี้คือทำเป็นไก่ไม่มีกระดูกนะคะ แต่ว่ามันก็กินยากสำหรับคุณย่าอยู่ ก็เลยทำปลาให้จะได้กินปลา
はい。いただきますと。
元気だって。どうして？
お父さん、
うん？
ディズニー。
なのあった？なんねえよ。
あったじゃん。
ディズニーそんなんないよ。
います。
それを見たい。
นี่ไก่ของแม่บักเรียว กินคนเดียวไม่มีใครแย่ง
ああああああ。
見に
ディズニープラスか。おばあちゃんのおじいちゃん。
ข้าวเหนียว ในห้องนี้ไหนนะโชว์ขั้นตั้งおばあちゃんは。
いい？
これ
硬い？
臭いの？
食べてみて。
臭いんだろ？
食べてみて。
いや、臭いのはない。
<laughs> พอมากจะชิมไก่แม่เกลียว臭くないよ。
草辛い。
臭くない。
あ、イーさんだ。
อีสานก็เมียเป็นคนอีสานแล้วเราบอกว่ามันเป็นอีสาน
イーさん臭い。
อีสานกุใส่แต่จังลูกご飯時間はご飯時間よ。
うわ、辛い。辛いな。
魚いいよ。
お昼食べたらもうお腹いっぱいだな、これね。
うん。
大福はもう食べられないね。あんこちゃんな。
食べられる。
昨日から体の調子がずっと悪い。
うん。お
もうどうしたの、
痛いです。体の中が痛い。頭が痛い。
うん、そうなの？
頭まだ頭痛いの？
ちょっとだけ痛い。
じゃあ、お医者さん行って注射してくればいいんじゃない？
頑張れ。うん。
注射は絶対。
ご飯いっぱい食べて。力いっぱいは大丈夫でしょ、体は。うん。
機械見るように走って、そしたら夜ね、吉野家行こう。
いいね。
牛タン。
<laughs> นี่รสฟังอร่อยมาก
だから夕方に、運動作業。
うん。
で、そのままご飯食べる。
うん。
いや、それまで
うん。
ジム行ってきな。
うん。
何かを忘れたいと思ったことはないよ。
あるよ。新しいあるよ。
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ต บิ๊กโยซันซึ่ง เราขับมาไกลมากเรามาที่ฮิบาริกาโอกะ ซึ่งมันเป็นที่บ้านเก่าเราแถวนี้นะคะทุกท่าน แล้วก็เดี๋ยว เราช้อปปิ้งที่ซูเปอร์บิ๊กโยซันแล้วก็ซูเปอร์อัลบะเพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามกัน แล้วเราก็ จะไปหาใครคนหนึ่ง เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าเราจะไปหาใครกัน วันนี้เราก็มากัน4คน
うち行ってみる？
ฮะบาจัง
ああ、行ったことないね。
あるだろうな。
行く？買い物終わったらはミミちゃんうちの行く？行きませんか？
いや、いるかどうか。
風音がおばあちゃんが今寝てる。
いや、危ないよ。
โอซาชิบุริ ไม่ได้มานานมาก แต่ก่อนบ้านเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแม่เดียวก็ปั่นจักรยานมาที่นี่แหละซูเปอร์บิ๊กโยซันแล้วก็ซูเปอร์อัลบะ
あ、そうなの？
บ้านเราก็ไปทางนี้แป๊บเดียว
覚えてないわ。
คุณย่าบอกจำไม่ได้ที่ซูเปอร์บิ๊กโยซันตรงนี้มันจะใหญ่กว่าที่นู่นเยอะบ้านเราเยอะบ้านเราตรงสถานีมันเล็กไง ตรงนี้จะใหญ่แล้วเขาก็จะมีแบบตรงเนี้ยเป็นแบบของลดราคา เอ้นั่นนี่โคราเขาแหละ Zero sugar zero caffeine อ่ะ มีแบบนี้ด้วย โค้กที่แบบเป็นแบบ
コカ・コーラ。
โคคาโคลาでも zero 砂糖も zero
ああ、
カフェインも zero
そうなの。
อืม100円ลองเอาไปกินดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมันจะอร่อยไหม เนี่ยใครที่ชอบกินสไปร์นะอันนี้อร่อย อันนี้อร่อยอร่อยมาก เพื่อนๆมามาโตโมะคนญี่ปุ่นนะเขาชอบกินอันเนี้ย กินกับเลมอนก็อร่อย I wanna try this one.
もう3000円でいいよ、3000円。
ฮะ
今日は。
賛成うん
3000、3500円ぐらい。ええー、これ前に買ったことあるよ。
ないよ。
あるよ、大きいやつ、2リットルの。
でこれはno カフェインもよ。
ツルハで。うん、ツルハで。
うん、
本当？
カフェインで。
重くない？
すごい美味しくなかった。
どっち？
あるの。
うん、リンゴとマスカットは
これうめえよな。
あ、前僕が飲んだやつだ。
メロン。ほほほ、これ面白い。
業スー1980円、あ、980円で売ってたよ。
ฮะ
業務スーパー980円で売ってた。
มาแล้วแตงโมแตงโมลูกละ 1,580 เยนก็อยู่ที่ประมาณ350 บาท ลูกใหญ่นะ
いや、
<laughs> คุณย่าบอกซื้อลูกเล็กเนี่ยลูกเท่ากำปั้นนี่580
いや、
เยนทุกท่าน ลูกนี้150 บาท บรอกโคลี178 เยนก็ถือว่ายังแพงอยู่ tomato 78 เยน เมลอนลูกละ698 เยน ลูกละ150 บาท อันนี้เป็นเมลอนสีส้ม อันนี้เป็นเมลอนเขียว ที่นี่แผนกปลาสดก็เยอะ ปลาก็เยอะกว่า มันใหญ่กว่าที่บ้านเราเยอะเลย กุ้งแช่แข็งถูกนะเนี่ย798เอาไว้ทำเทมปุระ อันนั้นแบบ เหมือนลดราคานะ โกไม โกบวกหนึ่ง ก็คือ5บวก1ก็6ไมใช่ไหม6อัน6ตัว ราคา980มันก็ราคาปกติ แต่ว่าทำเหมือนแบบมันลดราคา เจบูเดส <laughs> ที่บ้านเราอ่ะน่ากินกว่า บิ๊กโจซันเหมือนกันนะแต่ว่าโอซูชิต้องกินที่บ้านเราน่ากินกว่า ซื้อของเสร็จแล้วนะคะเราก็ซื้อไอติมติดมาด้วยค่ะมานั่งกินกันบนรถนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะจะบอกว่าที่ญี่ปุ่นร้อนมากๆเลยค่ะหน้าร้อนปีนี้ของญี่ปุ่นนะคะความร้อนมาเร็วมากๆเลยค่ะปกติเดือน6นะคะมันก็จะเริ่มร้อนค่ะอุณหภูมิก็ไม่น่าจะเกิน 27-28 องศานะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะมันทะลุ30 กว่าไปแล้วค่ะเดี๋ยวพอกินไอศครีมกันเสร็จนะคะแม่บักเหลียวก็จะพาทุกคนนะคะไปบ้านคุณป้ามีมี่กันค่ะเพราะว่าจากคลิปที่แล้วนะคะพ่อมาร์คบอกว่ามาหาคุณป้ามีมี่นะคะเห็นรถจอดอยู่หน้าบ้านแต่ว่ากดกิ่งเท่าไหร่นะคะคุณป้าก็ไม่ยอมออกมาสักทีนะคะเราก็เป็นห่วงค่ะเพราะว่าพ่อมาร์คเองนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นน้องชายนะคะแต่คนญี่ปุ่นเขาจะค่อนข้างเกรงใจกันค่ะยืนกดออดนานๆนะคะก็เกรงใจข้างบ้านค่ะก็เลยตัดสินใจกลับบ้านนะคะมาเล่าให้แม่บักเลียวฟังค่ะแต่แม่บักเลียวฟังแล้วนะคะรู้สึกว่ามันผิดวิสัยค่ะถ้าเกิดว่ายืนกดออดนานๆแล้วไม่เปิดประตูนะคะอย่างน้อยๆก็รู้ว่าเป็นน้องชายนะคะต้องมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแม่บักเลียวก็เลยตัดสินใจชวนพ่อมาร์คมาอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณป้าแล้วก็คุณลุงนะคะแล้วเราไม่ทำอะไรเลยนะคะมันก็จะมาเสียใจทีหลังค่ะวันนี้ก็มาดูกันนะคะว่าเราจะได้เจอคุณป้าหรือเปล่าค่ะ
え
ゼリー飲もうとしたのが開けられない。
ほら、マの車は。
うん。
ほら、まだもう開いてないでしょ。
え、なんで？เราก็มาถึงบ้านคุณป้ามีมี่แล้วนะคะ เป็นเหมือนที่พ่อมาร์คบอกทุกอย่างเลยค่ะ มีรถจอดหน้าบ้าน หน้าต่างทุกบานนะคะ ถูกปิดหมดเลยค่ะ แม้กระทั่งชัตเตอร์นะคะ แสดงว่าข้างในนี่คือไม่มีแสงเล็ดลอดเข้าไปได้เลยค่ะ เราก็รู้สึกเป็นห่วงนะคะ แม่บักเรียวก็ตัดสินใจนะคะ ลงไปกดออดค่ะ กดออดอยู่นานพอสมควรค่ะ แต่ว่าไม่มีเสียงตอบรับจากด้านในเลยค่ะ แม่บักเรียวก็เลยตัดสินใจเรียกนะคะ คุณป้า คุณป้า คุณป้าอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม คุณลุงอยู่ไหม คุณป้าอยู่ไหม ตุ๊กจังเอง พวกเรามาหานะ คุณย่าก็มาด้วย คือแม่บักเลียวก็พูดหลายๆอย่างนะคะ แต่แล้วนะคะ ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากด้านในเลยค่ะ พ่อมาก็เลยลงไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามนะคะ เขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ค่ะ เพื่อนบ้านของคุณป้าบอกว่าไม่เห็นคุณป้าออกมานานแล้ว แต่ก่อนหน้านี้จะเห็นคุณลุงออกไปทำงานทุกเช้า แต่ว่าน่าจะสักประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วค่ะ ที่ไม่เห็นมีใครออกมาจากบ้าน แล้วก็รถคันนี้ที่ปกติคุณลุงจะขับออกไปทำงานทุกเช้า ก็ไม่ได้ขับออกไปไหนเลยเป็นเดือนแล้ว พอแม่บักเรียวได้ยินนะคะ ก็รู้สึกเป็นห่วงมากเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ เข้าไปกดออดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ตะโกนเสียงดังเรียกนะคะ แต่ก็ไม่มีสัญญาณหรือว่ามีวี่แววว่าจะมีใครออกมาเปิดประตูเลยค่ะ สุดท้ายแม่บักเรียวก็เลยตัดสินใจนะคะ ดึงที่เปิดประตูนะคะ พยายามจะเปิดประตูนะคะ มันก็เสียงดังมากๆเลยค่ะ และในที่สุดแม่บักเรียวก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลงบันไดมาค่ะ นั่นแหละค่ะ มันทำให้เรายิ้มออกมาเลยค่ะ เหมือนกับว่าโล่งใจที่อย่างน้อยก็มีคนอยู่ แสดงว่าไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าความรู้สึกนั้นของแม่บักเรียวนะคะ มันก็เปลี่ยนไปหลังจากที่คุณป้าเปิดประตูออกมาค่ะ แม่บักเรียวเห็นสภาพคุณป้านะคะ แล้วก็รู้สึกตกใจมากๆค่ะ สภาพของคุณป้าเปลี่ยนไปมากๆเลยค่ะ จากเดิมนะคะ ครั้งก่อนที่เราเห็นว่าคุณป้าผอมแล้วนะคะ ครั้งนี้คุณป้านะคะ ดูผอมซูบลงไปเยอะเลยค่ะ แล้วก็ฟันก็ร่วงแทบจะหมดปากแล้วค่ะ แม่บักเรียวเห็นก็ตกใจมากๆเลยนะคะ คุยกันไม่กี่คำนะคะ แม่บักเรียวก็เลยบอกว่าคุณย่าก็มาด้วย คุณป้าก็เลยเดินไปหาคุณย่าที่รถค่ะ จากเดิมที่คุณย่าจำคุณป้าแทบจะไม่ได้แล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะ คุณย่าก็จำไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าพอบอกว่าเป็นใครนะคะ คุณย่าก็ยิ้มออกมาค่ะ แล้วก็กอดกับคุณป้ามิมี่นะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ได้รู้ว่าคุณป้ากับคุณลุงไม่สบายมากๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ รอให้พ่อม้ากับคุณลุงคิโยชินะคะ ปรึกษากันก่อนว่าจะทำยังไงกันต่อไปค่ะ เราก็ให้คุณป้ากับคุณย่านะคะ ได้คุยกันสักพักหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ขอตัวกลับนะคะ แต่พอออกรถนะคะ แม่บักเลียวก็ถามคุณย่าอีกครั้งหนึ่งว่า วันนี้เราไปเจอใครมา คุณย่าจำไม่ได้แล้วค่ะ นี่ก็อาจจะเป็นข้อดีของคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะ ไม่ต้องคิดถึงใคร ไม่ต้องห่วงใคร ไม่ต้องคิดอะไรมาก อันนี้อาจจะเป็นความสุขของคุณย่าที่ได้อยู่แบบไม่ต้องกังวลอะไร แต่ในใจลึกๆ เราก็ไม่รู้ว่าคุณย่ากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้แม่บักเรียวและครอบครัวโดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจกับครอบครัวโดเสมอค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย มีแต่ความสุขในทุกๆวันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ รักนะคะ
この石ってさ、この石って全部宝石。